สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูในเรื่องของการหาค่าความจริงนะคะในรูปแบบประพจน์นะคะ ชั่วโมงก่อนหน้านี้เรารู้จักตัวเชื่อมแล้วก็คือตัวเชื่อมของเราจะมีและหรือถ้าแล้วก็ต่อเมื่อแล้วก็นิเสธนะคะซึ่งตารางค่าความจริงเนี่ยเขาจะบ่งบอกเราแบบนี้นักเรียนอันดับแรกเลยก็คือเราจะได้ว่าถ้าจำนวนของเราเนี่ยมีประพจน์นะคะก็คือมี P กับ Q เนาะเราจะแสดงค่าความจริงนะคะตัว T จะแสดงคำว่าถูกตัว F ก็คือ ผิดนะคะหรือเท็จเนาะT คือจริง F ก็คือเท็จนะคะ ข้อนี้เนาะเราจะได้ว่าถ้าเป็นประพจน์แรกจริงและจริงได้จริง จริงและเท็จได้เท็จ เท็จจริงได้เท็จแล้วก็เท็จเท็จได้เท็จ ซึ่งเราจะได้ว่าถ้าเป็นตัวเชื่อมและ จะมีประโยคเดียวที่ไม่เหมือนเขาก็คือค่าความจริงเป็นจริงเนี่ยต้องจริงทั้งหมด ก็คือตรงนี้ ประโยคจริงนะคะต้องมีค่าความจริงอย่างเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เขาเป็นจริงได้ รูปแบบที่2เป็นตัวนี้ก็คือคำว่าหรือ จริงหรือจริงได้คำตอบเป็นจริง จริงหรือเท็จได้คำตอบเป็นจริง เท็จหรือจริงได้คำตอบเป็นจริงแต่เท็จกับเท็จได้คำตอบเป็นเท็จตรงนี้สิ่งที่มันไม่เหมือนครูจะวงกลมไว้นี่เราจะได้ว่ากรณีที่เขาเป็น หรือ ตัวเชื่อมหรือจะเท็จอย่างเดียวก็คือเท็จทั้งคู่ เนี่ย เท็จทั้งคู่เขาถึงจะเป็นเท็จนะคะแล้วตัวต่อไปอันนี้เราเรียกว่าถ้าแล้ว นี่ จริงแล้วจริงได้จริง จริงแล้วเท็จได้เท็จ เท็จแล้วจริงได้จริง เท็จกับเท็จได้จริง จะเห็นว่ามีเท็จเพียงกรณีเดียวเท่านั้นก็คืออะไรคะนี่ จริงแล้วเท็จถึงจะได้เท็จเนาะอันนี้เดี๋ยวครูเน้นให้ข้างล่างใหม่นะคะมาดูตรงตารางก่อนตัวต่อไปตรงนี้เป็นประโยคก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อของเรานะคะมาดูเนาะประโยคจริงจริงได้จริง จริงแล้วเท็จ จริงก็ต่อเมื่อเท็จได้เท็จ เท็จก็ต่อเมื่อจริงได้เท็จ แล้วก็อะไรเอ่ย เท็จก็ต่อเมื่อเท็จได้จริง ข้อนี้ครูจะวงตัวที่มันเป็นจริง นี่ ตัวที่มันเป็นจริง จะเห็นว่าอะไรคะ เนี่ย จริงกับจริงเหมือนกันก็จริง เท็จกับเท็จเหมือนกันก็จริง ส่วนตัวที่เป็นนิเสธเนาะ P เป็นอะไร นิเสธก็คือตัวตรงข้าม ถ้า P เป็นจริง นิเสธเป็นเท็จ นี่ แต่ถ้า P เป็นเท็จ นิเสธจะเป็นจริง แบบนี้นะคะ ซึ่งเราสรุปมาไว้ข้างล่างว่า นี่ ตัวเชื่อมนี้ เราจะได้ว่าตัวเชื่อม P และ Q นะ P และ Q จะเป็นจริง ก็ต่อเมื่ออะไรคะ P และ Q จริงทั้งคู่ ตัวที่สอง อันนี้คือคำว่าหรือ หรือจะเป็นเท็จ นะ หรือจะเป็นเท็จก็คือ P กับ Q เนี่ย เป็นเท็จทั้งคู่ แล้วก็ตัวต่อไปแล้ว P แล้ว Q P แล้ว Q จะเป็นเท็จก็คืออะไรคะ ถ้าตัวแรกเป็นจริง แล้วตัวหลังเป็นเท็จ เนี่ยถึงจะเป็นเท็จนะคะ ก็คือตัวแรกเป็นจริง ตัวหลังเป็นเท็จ และอีกหนึ่งตัวตรงนี้ ก็ต่อเมื่อจะเป็นจริง กรณีที่อะไรคะ P และ Q มีค่าความจริงเหมือนกัน เหมือนกันยังไงก็คือ ถ้าเท็จก็เท็จเหมือนกัน ถ้าจริงก็จริงเหมือนกัน ดูเป็นตารางอาจจะงงเนาะ ลองมาดูตัวอย่างของเราดูบ้าง ข้อนี้เราจะได้ว่ากำหนดให้ P Q R S และ T เนี่ยเป็นประพจน์ที่มีค่าความจริง เป็นเท็จ จริง จริง เท็จ จริง ก็คืออะไรคะ ตรงนี้ก็คืออะไร ตรงนี้ก็คือ P ตรงนี้ก็คือ Q ตรงนี้คือ R ตรงนี้คือ S และตรงนี้คือ T เขามีค่าความจริงแบบนี้ เราจะมาหาว่าประพจน์ที่กำหนดให้เนี่ย เขาจะเป็นจริงหรือเป็นเท็จ มาดูตรงนี้เนาะ ตัวแรกเลย P เป็นเท็จ ครูแทน P เป็น F ครูแทน P เป็น F นะคะ Q เป็นอะไร Q เป็นจริง ครูแทนเขาเป็นตัว T ตัวเชื่อมประโยคเขาคืออะไรคะ และจะเป็นจริงได้ ข้อนี้เชื่อมกันด้วยคำว่าและ จริงและเท็จ จริงและเท็จจะได้ค่าความจริงเป็นเท็จนักเรียน จริงและเท็จจะได้ค่าความจริงเป็นเท็จ เพราะคำว่าและเนี่ยต้องจริงเท่านั้นถึงจะเป็นจริงเนาะแล้วก็มาดู R R ของเราเป็นอะไรคะ R ของเราเป็นจริง ตรงนี้เนาะ R ของเราเป็นจริงก็คือเป็นอะไร เป็นตัว T ตรงนี้เชื่อมกันด้วยอะไรคะ ถ้าแล้ว ก็คือตรงนี้นักเรียน ดึงเขาลงมา ปึ๊บ แล้วเราก็มาดูว่าประโยคนี้จะเป็นจริงหรือจะเป็นเท็จ เท็จแล้วจริง คำว่าแล้วคือถ้าข้างหน้าเป็นเท็จอะจะจริงหมดเลยใช่ไหม เท็จแล้วจริง คำตอบที่ได้ก็คืออะไรคะ จริงนั่นเอง ปึ๊บ นี่ได้แล้ว คำตอบสุดท้ายอยู่ตรงนี้ แสดงว่าประพจน์นี้มีค่าความจริงเป็นจริงครูก็สรุปได้เลยว่า ดังนั้นประโยคนี้ P และ Q แล้ว R นี่ มีค่าความจริง เป็นจริง เพราะว่าอะไรคะ พิสูจน์มาแล้วเขาได้ค่าความจริงออกมาเนาะ ว่าเอ้ย พิสูจน์แบบเนี้ยเป็นจริงนะ มาได้ตัวนี้ละ 1 ตัว ต่อไปข้อที่2 ข้อที่2ของเราตรงนี้ครูแบ่งครึ่งนะคะ ข้อที่2ของเรา นี่ครูก็แทนประพจน์แต่ละตัวก่อน ปึ๊บ นี่มีคำว่านิเสธของ Q ถ้า Q เป็นจริง นิเสธของ Q ก็จะเป็นอะไรคะ เป็นเท็จนะหรือตรงนี้ R R มีค่าความจริงเป็นจริง ปึ๊บ มา เราก็มาหาทีละ2ตัว นี่ เท็จหรือจริง คำว่าหรือมีจริงตัวเดียวจะต้องเป็นจริง นี่ครูก็ได้แบบนี้ ตัวต่อไปเป็นใคร P P ของเราเป็นเท็จ ข้อนี้ครูใส่อะไร ครูใส่เท็จเชื่อมด้วยกันแบบนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้นะ ดึง P ลงมานะคะ P มีค่าความจริงเป็นเท็จเนาะเสร็จเรียบร้อย เราก็มาหา ดังนั้นค่าความจริงของตัวนี้ล่ะ และมีเท็จมา1ตัว เขาจะกลายเป็นอะไรเลย นี่ มีเท็จมา1ตัว เขาจะกลายเป็นเท็จไปเลย ดังนั้นประโยคนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จนะคะครูก็สรุปได้เลยว่า ดังนั้นนี่ ประโยคนี้ นิเสธ Q หรือ R และ P มีค่าความจริงเป็นเท็จ บทนี้ไม่มีคำนวณนะนักเรียนจะมีแค่แบบหลักตรรกศาสตร์จริงเท็จอะไรแบบนี้นะคะ การพิสูจน์ค่าความจริงเนาะ แล้วมาดูข้างล่าง ข้างล่างตรงนี้เราก็จะมาแทนค่าก่อน T เป็นจริง S เป็นเท็จ ครูใส่เลย T เป็นจริง S เป็นเท็จ แล้วก็ข้างหลัง Q กับ R Q เป็นจริง R ก็เป็นจริง Q เป็นจริง R เป็นจริง อันนี้ครูไม่ได้ใส่ไปเรื่อยนะ ครูดูตามข้างบนนะคะ ปึ๊บ พอได้แบบนี้เนาะ อันนี้มันเชื่อมกันด้วยอะไรคะ ถ้าแล้วอันนี้เชื่อมกันด้วยหรือ เราจะเชื่อมกันทีละคู่ของเขาก่อน นี่เอาคู่นี้มาเชื่อมกัน แล้วคู่นี้มาเชื่อมกันตามวงเล็บเลยเนาะ นี่ ถ้าแล้วของเราจริง แล้วเท็จ ถ้าจริงอยู่ข้างหน้า ข้างหลังเป็นเท็จ ประโยคนี้จะเป็นอะไรคะ ประโยคนี้จะเป็นเท็จทันที ส่วนอันเนี้ยหรือมีจริงมาหนึ่งตัวจะจริงหมดเลย ดังนั้นประโยคนี้ก็จะเป็นอะไร จริง เสร็จเรียบร้อยตรงกลางนี้เชื่อมกันด้วยอะไรคะ ก็ต่อเมื่อใช่ไหม นี่ เราได้ตัวข้างหน้า ปึ๊บ เอาตรงนี้มาเชื่อมกัน จริงก็ตอบเท็จก็ต่อเมื่อจริง เท็จก็ต่อเมื่อจริง ดังนั้น ข้อนี้ก็จะกลายเป็นอะไรคะ เป็นเท็จ เพราะคำว่าก็ต่อเมื่อจะต้องเหมือนกัน ถึงจะกลายเป็นจริง ใช่ไหม ต้องเหมือนกันก็คือถ้าเท็จก็ต้องเท็จเหมือนกันอะถ้าจริงก็ต้องจริงเหมือนกัน ดังนั้นประโยคนี้ของเราก็เลยมีค่าความจริงเป็นเท็จแบบนี้เนาะ ครูก็สรุปได้เลยว่า ดังนั้น T แล้ว S แล้วก็เชื่อมกันด้วยคำว่า ก็ต่อเมื่อ Q หรือ R ประโยคนี้ ประโยคนี้มีค่าความจริง เป็นเท็จ นี่เราก็จะได้แบบนี้ก็คือค่อยๆแปลลงไปทีละคู่ตามวงเล็บของเขานะคะ เราก็จะได้แล้วว่า เอ้ย แต่ละจำนวนของเราเนี่ยจะมีค่าเป็นเท่าไหร่กันแน่ มาดูจำนวนต่อไปนะคะ ในตัวอย่างปึ๊บ ถ้าประโยคของเราหรือประพจน์ของเราเนี่ยมีมากขึ้น เราจะได้ยังไงบ้าง นี่เหมือนเดิมเขากำหนด P Q R S T เหมือนกัน มีค่าความจริงแบบเนี้ยตามลำดับ ครูก็จะมาไล่ดูเลย ตัวแรกตรงนี้คือ P อันนี้คือ Q อันนี้คือ R S แล้วก็ T นี่เขาสมมติค่าความจริงมาเป็นแบบนี้ เราก็ทำไงคะ เราก็มาใส่ค่าความจริงตามลำดับแบบนี้ แล้วก็จะมาหาว่าประโยคที่เขาให้มาเนี่ยเป็นจริงหรือว่าเป็นเท็จเช่นเดียวกันเนาะ กรณีที่แบบเขามีหลากหลายตัวแบบนี้นะคะ มาดูประโยคแรกเลย ครูก็มาดูก่อน R ของครูเป็นอะไรเนี่ย R เป็นจริง R เป็นจริงใส่ จริงลงไป มีวงเล็บเนาะ มีนิเสธอยู่ข้างหน้านะ แล้วก็มี T นิเสธ T T เป็นเท็จ นิเสธ T ก็ต้องเป็นอะไรคะ จริง อันนี้เชื่อมกัน ปึ๊บ เอาเชื่อมกันแบบนี้ก่อนนะ Q Q ของครูเป็นจริง ใส่เลยจริง S เป็นอะไร เท็จ นี่ครูจะเชื่อมกันทีละประโยคแบบนี้ก่อน ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยปึ๊บ เอาประโยคนี้มาเชื่อมกัน จริงหรือจริงได้ จริง จริงหรือจริงได้จริง แล้วก็ตรงนี้ นี่ จริงแล้วเท็จได้อะไรคะ จริงแล้วเท็จตรงนี้ได้เป็นเท็จใช่ไหม จริงแล้วเท็จได้เท็จ เพราะว่าคำว่าถ้าแล้วตัวข้างหน้าเป็นจริงข้างหลังเป็นเท็จจะได้เท็จ แล้วอย่าลืมนะ ตรงนี้มีอะไรอยู่ข้างหน้า มีนิเสธอยู่ข้างหน้า นิเสธของจริงก็ต้องเป็นอะไรคะ นิเสธของจริงก็ต้องเป็นเท็จ ตรงนี้ นิเสธของจริงก็ต้องเป็นเท็จ ครูก็จะได้ตรงนี้ เป็นเท็จ เสร็จเรียบร้อย เอาสองตัวเนี้ยมาเชื่อมกัน นะ เอาตัวนี้ กับตัวนี้ ปึ๊บ ตัวนี้นะคะ กับตัวนี้ มาเชื่อมกันด้วยคำว่าอะไร และ ใช่ไหมเอ่ย นี่ประโยคตรงกลางเป็นคำว่าและ เอามาเชื่อมกันด้วยคำว่าและ จิเท็จและเท็จ คำตอบก็เลยได้เป็นอะไรคะ คำตอบก็เลยได้เป็นเท็จ มา ต่อมา มีตัวเชื่อมตรงนี้เป็นหรือ ครูจะดึง ประโยคนี้ลงมานะคะ ปึ๊บ นี่นิเสธของ P ปึ๊บ เราก็มาดู P ของเราเป็นอะไร จริง นิเสธ P ก็ต้องเป็นอะไรคะ นิเสธ P ก็ต้องเป็นเท็จเนาะ ใช่ไหม P เป็นจริง นิเสธ P ก็ต้องเป็นเท็จ แล้วอันเนี้ยก็เอามาเชื่อมกัน ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ตรงนี้ นี่เอามาเชื่อมกัน เท็จ ใช่ไหมคะ เท็จหรือเท็จ คำตอบที่ได้ก็จะกลายเป็นเท็จ นี่ เราก็จะได้แล้ว คำตอบสุดท้ายที่ได้ของเราในประโยคนี้ เขาก็จะกลายเป็นเท็จ ครูก็มาสรุปนะคะ ข้อนี้เนาะ ครูก็จะได้ว่า ดังนั้น นี่ดังนั้นสิ่งที่เขากำหนดมา ปึ๊บ นะนิเสธของอะไรคะ R หรือ นิเสธ T และ Q แล้ว S นี่วงเล็บปิด หรือ นิเสธ P ข้อนี้ มีค่าความจริง เป็นเท็จ นี่เราก็จะได้จำนวนนี้ออกมานะคะ ต่อไปในข้อที่2นะคะ ครูก็จะได้ว่าถ้าจำนวนของครูเนี่ยอยู่ในรูปแบบนี้ ครูก็ใส่เหมือนเดิมเนาะว่าเอ้ยแต่ละค่าของเขาเนี่ยมีค่าเป็นอะไรได้บ้าง ครูจะใส่ก่อน Q ครูใส่วงเล็บนะ เขามีนิเสธอยู่ข้างนอกนะ Q ของครูเป็นอะไรคะ Q ของครูเป็นจริง ก็ใส่ไปเลยจริง T ของครูเป็นเท็จ ก็ใส่ไปเลยเท็จ แล้วก็ถ้าแล้ว นี่ แล้วตรงนี้ T เป็นเท็จ ใส่ F S ก็เป็นอะไร เป็นเท็จ มา จากนั้นเราก็มาโยง2ตัวนี้เข้าไปด้วยกันก่อน จริงแล้วเท็จได้เป็นอะไรคะ จริงแล้วเท็จ ได้เท็จ เท็จและเท็จก็จะได้เท็จ แต่ตรงนี้เรามีอะไรอยู่ข้างหน้า มีนิเสธอยู่ข้างหน้า ถ้ามีนิเสธอยู่ข้างหน้า นิเสธของเท็จก็จะเป็นอะไรเอ่ย ก็จะเป็นจริง เสร็จเรียบร้อย เอา2ตัวนี้มาทำอะไรกันต่อ มาเชื่อมกันต่อ เชื่อมด้วยเครื่องหมายอะไรคะ ถ้าแล้ว จริงแล้วเท็จ ตรงนี้ก็ได้เป็นอะไร ตรงนี้ก็ได้เป็นเท็จ มาดูข้างหลัง R เป็นจริง ใส่อะไรคะ นี่ R เป็นจริง P เป็นอะไร P เป็นเท็จ ไม่ใช่ P เป็นจริง นิเสธของ P ก็ต้องเป็นอะไรคะ นิเสธของ P ก็ต้องเป็นเท็จเนาะ แล้วก็เชื่อมกันด้วยคำว่า หรือ มาเสร็จเรียบร้อยทำยังไงต่อ เราก็มาเชื่อมกัน ตรงนี้นะคะ นี่ เอาตัวนี้กับตัวนี้มาเชื่อมกัน จริงหรือเท็จ คำตอบเราจะได้เป็นอะไรคะ จริงหรือเท็จ คำตอบของเราจะได้เป็นจริงใช่ไหม จริงหรือเท็จ คำตอบของเราจะได้เป็นจริงนะคะ พอคำตอบเราได้เป็นจริงปุ๊บ เราก็หยิบตัวที่เหลือตรงเนี้ย นี่มาเชื่อมกันอีกหนึ่งรอบ ตรงนี้มาเชื่อมกันด้วยเครื่องหมายอะไรคะ ก็ต่อเมื่อ เท็จก็ต่อเมื่อจริง คำตอบก็ได้เป็นอะไร นี่ ปึ้ม คำตอบก็ได้เป็นเท็จ เพราะว่าก็ต่อเมื่อจะเป็นจริงได้ เขาก็ต้องมีค่าความจริงเหมือนกัน นี่เราก็จะได้แบบนี้แล้ว เสร็จเรียบร้อยก็มาสรุปนะคะ ครูขออนุญาต ตรงนี้ เราก็มาสรุปเลย ดังนั้น นี่ เขียนตามจำนวนของเรา ปึ๊บ จากโจทย์ของเราเนาะ นิเสธของ Q แล้ว T นี่ T และ S แล้วก็ไปทำอะไรกันอีก ก็ต่อเมื่อ R หรือ not P ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีค่าความจริงเป็นอะไรเอ่ย มีค่าความจริงเป็นเท็จเนาะ นี่เราก็จะได้แล้ว แต่ละประโยคก็คือแบบค่อยๆแทนค่าเขาไปแต่ละจำนวนนะคะ ว่า เอ้ย เขาจะเป็นจริงหรือว่าเขาจะเป็นเท็จกันนะ มาดูตัวอย่างต่อไป เดี๋ยวครูจะแบบแทนค่าเขาไปก่อนนะคะ P เป็นจริง P เป็นจริง ครูใส่เลย P เป็นจริง เสร็จเรียบร้อย Q ก็เป็นจริง Q ก็เป็นจริง ต่อไป R เป็นจริง R เป็นจริง ต่อไป S เป็นเท็จ S เป็นเท็จ แล้วก็ T เป็นเท็จ ครูก็ใส่ T เป็นเท็จ นี่ เสร็จแล้วอย่าลืมตรงนี้เรามีนิเสธด้วย เดี๋ยวครูใส่นิเสธเนาะ จากนั้นครูก็จะแบบเอาเขามาเชื่อมกันก่อน ข้อนี้นะคะ เอา2ตัวนี้มาเชื่อมกัน 2ตัวนี้เชื่อมกัน นี่เชื่อมกัน เชื่อมกันด้วยคำว่าอันนี้ แล้ว อันนี้ก็แล้ว อันนี้เป็นก็ต่อเมื่อ นี่ เสร็จเรียบร้อยมาเชื่อม จริงแล้วเท็จ คำตอบจะได้เป็นอะไร คำตอบจะได้เป็นเท็จ แต่มีนิเสธอยู่ เราก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่าจริงนะคะ มีนิเสธก็เปลี่ยนไปเลย เป็นจากเท็จก็เป็นจริง แล้วตัวนี้ T แล้วจริงนะ ไอ้ไม่ใช่ จริงแล้วเท็จก็ได้อะไรอีกเหมือนเดิม จริงแล้วเท็จก็ได้เท็จ อันนี้ ก็ต่อเมื่อไม่เหมือนกันก็ใส่เป็นเท็จ เสร็จเรียบร้อย เอา2ตัวนี้ มาเชื่อมกันก่อน เอา2ตัวนี้มาเชื่อมกันก่อน เชื่อมด้วยคำว่าอะไรคะ หรือ เชื่อมด้วยคำว่าหรือ เท็จหรือเท็จก็จะกลายเป็นเท็จเนาะ เพราะว่าถ้ามันมีจริง1ตัวเนี่ย มันก็ยังคงเป็นจริงได้ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเท็จทั้งคู่ มันก็เลยเป็นเท็จ เสร็จเรียบร้อยที่เหลือในตัวสุดท้าย ตรงนี้ เขาเชื่อมกันด้วยคำว่าอะไรคะ นี่ ถ้าแล้ว มาอีกละ จริงแล้วเท็จ จริงแล้วเท็จ คำตอบก็กลายเป็นอะไรคะ เท็จ นี่ จริงแล้วเท็จ คำตอบก็กลายเป็นเท็จได้เหมือนกัน ข้อนี้นะคะ ครูก็จะมาสรุป ดังนั้น ครูก็จะได้ตรงนี้เนาะ เนี่ย ครูก็จะได้ว่า ดังนั้นประโยคที่เขากำหนดมา นิเสธ P แล้ว T เนี่ย แล้วตรงนี้ R แล้ว S หรือ T ก็ต่อเมื่อ Q ของครูตรงนี้นะคะ มีค่าความจริงเป็นเท็จ นี่ได้แล้วแบบนี้เลย ต่อไปข้อที่4ข้อที่4เหมือนเดิมแทนค่าแต่ละตัวไปก่อนเนาะ R R เป็นจริง นิเสธ R ก็ต้องเป็นเท็จ นี่ P เป็นจริง นิเสธ P ก็ต้องเป็นเท็จ อันนี้เชื่อมกันด้วยคำว่าหรือ Q Q เป็นจริง นะ S เป็นเท็จ R เป็นจริง นิเสธ R ก็ต้องเป็นเท็จ แล้วก็ T เป็นเท็จ นี่ได้แบบนี้ อันนี้เชื่อมกันด้วยคำว่าหรือ อันนี้เชื่อมด้วยคำว่าถ้าแล้ว มาครูก็มาโยงแต่ละประโยคเนาะ เข้าไปด้วยกันก่อน ทำในวงเล็บก่อนนะคะ ข้อนี้หรือเป็นเท็จทั้งคู่เลย เท็จทั้งคู่ ก็จะได้เท็จ ตอนนี้หรือเหมือนกันมีจริงมา1ตัว เขาจะกลายเป็นอะไรคะ เป็นจริง ใช่ไหม ถ้าแล้วเป็นเท็จทั้งคู่ก็จะกลายเป็นอะไร ก็จะกลายเป็นจริงเนาะ เพราะว่าถ้าแล้วเนี่ยจะเป็นเท็จได้แบบเดียวก็คือข้างหน้าจริงข้างหลังเท็จ ถ้าเป็นเท็จหมดเลย ถ้าแล้วของเราจะเป็นจริง เสร็จเรียบร้อยนี่เขาให้เอา2อันนี้มาเชื่อมกันก่อน ใช่ไหมคะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ เอา2อันนี้มาเชื่อมกันก่อนด้วยคำว่าอะไรคะ นี่ ถ้าแล้ว 2อันนี้มาเชื่อมถ้าแล้วจริงทั้งคู่เลย ถ้าแล้วของเราก็เลยเป็นอะไรคะ ถ้าแล้วของเราก็เลยเป็นจริง เสร็จเรียบร้อย เอาตัวข้างหลัง ไม่ใช่ตัวข้างหลัง ตัวที่เหลืออยู่ตรงนี้ ปึ๊บ มาเชื่อมกัน ตรงนี้นะคะ เอามาเชื่อมกัน เชื่อมกันด้วยคำว่าอะไร และนักเรียน เชื่อมกันด้วยคำว่าและ และของเรามีเท็จมา1ตัว ตอบอะไรเลย ตอบเท็จไปเลย อันนี้บังเอิญเนาะ เป็นเท็จ ปึ๊บ เนี่ย ครูก็สรุปได้เลยว่า ดังนั้นประโยคที่เขากำหนดมานะคะ เนี่ย ครูมาไว้ฝั่งนี้ นี่ ดังนั้นประโยคที่เขากำหนดมาให้เราของข้อนี้ก็คืออะไรคะ นิเสธ R นิเสธ R หรือนิเสธ P และ Q หรือ S แล้วนิเสธ R แล้ว T ตรงเนี้ยเขาก็จะมีค่าความจริงเป็นเท็จนั่นเองนะคะ ก็คือแบบค่อยๆหาไปทีละตัวเนาะ แล้วก็เอามารวมกันเรื่อยๆในวงเล็บก่อน แล้วก็ดูว่าเขาจะมีค่าความจริงเป็นจริงหรือเท็จตามตารางของเราเลย